การบิณฑบาต การบิณฑบาตก็คือเดินไป อุ้มบาตรไปเดินไปเรื่อยๆ ไม่ต้องหวัง ลาภอะไรมากไม่ต้องหวังอาหารอะไรมาก เดินไปด้วยอาการอันสงบ เดินไปอย่างน้อยก็เพื่อให้ญาติโยมสาธุชนได้เห็นพระ ให้เด็กได้เห็นพระ ดีกว่าเห็นโจร เมื่อเห็นพระแล้วถ้าจิตน้อมไป ถึงพระเขาก็ได้บุญ ญาติโยมเขามีโอกาสเขาจะทำบุญด้วยการให้ทาน เป็นสังฆทานนะเพราะว่าเขาไม่จำเพาะเจาะจงว่าจะถวายรูปนั้นรูปนี้ เจอพระรูปไหนก็ใส่รูปนั้น เป็นสังฆทานไปเลย ถึงจะไม่กล่าวคำถวายสังฆทานก็เป็น เพราะว่านั่นคือการรักษาพระสงฆ์ ให้ดำรงอยู่ได้ ผู้บิณฑบาต เช้าเช้า หัดตื่นเช้าเป็นปกติ ก็ได้เดินออกกำลังก็เรียกว่าเดินเพื่อสุขภาพนะ เดินเพื่อสุขภาพของพระนี่เดินได้ออกกำลัง ได้เดินเดินได้สักกิโลเมตรสองกิโลเมตร ก็พอพอเหนื่อยเลยนะ นั่นก็ได้ยืดแข้งยืดขา แล้วได้กำลังอีกอย่างหนึ่ง ก็คือกำลังใจ โยมใส่บาตรมาก็ได้กำลังใจ เรามาถึงวัดก็ได้กำลังกายมาแล้ว ก็มาฉันอาหาร การฉันของพระนะไม่ใช่ฉันอย่าง เมา อาหารไม่ใช่ฉันอย่างเมามัน ฉันต้องพิจารณาก่อน ว่าเราฉันอาหารนี้ไม่ใช่เพื่อสนุกสนานไม่ใช่เพื่อ อ้วนเพื่อพีเพื่อไม่ไม่ใช่ฉันเพื่อ อะไรทั้งสิ้นฮะฉันเพื่อให้ร่างกายนี้ดำรงอยู่ได้ ฉันเพื่อให้ปฏิบัติธรรมได้ ยิ่งไปกว่านั้นถ้าฉันให้ดีฉันให้มีอาหาเรปฏิกูลสัญญา ฉันด้วยอาการอันสงบ และฉันพิจารณาอาหาร ให้ สุขสบายนะ ก็จะเป็นประโยชน์ยิ่งขึ้นได้กรรมฐานด้วย ทำให้ได้ก็จะเป็นประโยชน์เป็นสิ่งที่ดี